งวดที่แล้วออก8159โอ้หลุด2สูตรเลยนะครับ มีสูตรเข้าอยู่สูตรที่1กับสูตรโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะใช้สูตรโปรแกรมกับสูตรที่1ก็พอนะครับ ลองมาดูก่อนนะครับ นี่นะครับด้านบนนะครับสูตรที่1นะครับ ซ้ายมือของกลุ่มที่1นะครับเข้าเลข5ขวามือเข้าเลข1นะครับสูตรที่2หลุดนะครับเพราะคิดว่ามันจะมาแต่มันไม่มาใช้เลยนะครับ ส่วนสูตรที่3ก็หลุดเหมือนกันนะครับ สูตรโปรแกรมนะครับผมเลือกขวามือนะครับ4351มันเข้า5กับ1นะครับและผมสังเกตเห็นนะครับ ว่าน่าจะนำมาจับคู่กับซ้ายมือได้ นี่นะครับมันเข้า8กับ9นะครับ7 8 9มันเข้า8กับ9อยู่ ในงวดนี้ก็เลยจะใช้สูตรโปรแกรมนะครับกับสูตรที่1เทียบกันดูนะครับจะใช้แค่2สูตรนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนา 9 เมษายน 68 นะครับเป็นแบบสูตรคำนวณสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเราไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนสังเกตลูกศรนะครับ ในงวดนี้นะครับผมจะใช้สูตรเดียวนะครับ สูตรเดิมนะครับสูตร7ตัว นี่นะครับลูกศรชี้เลข1นะครับหลักร้อยนะครับ ฉะนั้นให้ทุกคนนำหลักร้อยมาตั้งนะครับแล้วก็บวก1นะครับเป็น2บวก1เป็น3บวก1เป็น4พอได้4บวก3นะครับก็จะได้7นะครับ7บวก1เป็น8นะครับ8บวก2นะครับได้10เอาเลข0มาใช้นะครับ อันนี้ผมก็แบ่งเป็น2กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับกลุ่มแรก1 2 3 4นะครับกลุ่มที่2 7 8 0นะครับ ถ้าใครจะใช้สูตรเยอะกว่านี้ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ผมได้สอนไว้นะครับ ผมจะนำสูตรนี้นะครับมาเทียบกับสูตรโปรแกรมเลยนะครับ ใช้สูตรเยอะก็ใช่ว่าจะแม่นนะครับ และนี่คือสูตรโปรแกรม เอาใหญ่ๆเลย นี่นะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้ขวามือนะครับ3 7 6 5แล้วคลิปนี้ผมจะใช้ซ้ายมือด้วยนะครับ419นะครับ ผมจะปิดตรงกลางไว้นะครับ028นะครับ นี่นะครับ ผมปิดตรงกลางไว้นะครับ แล้วผมก็จะเทียบดูนะครับ ดูสูตรโปรแกรมนะครับด้านล่างซ้ายมือนะครับ419นะครับ มันไปชนกับสูตรมือนะครับเลข1กับเลข4นะครับ และ ขวามือของสูตรโปรแกรมนะครับ3 7 6 5นะครับ เลข7มันมาชนกับสูตรแรกนะครับของกลุ่มที่2ฉะนั้นผมจะจับ1747นะครับจับแค่นี้พอนะครับตรงกับบนล่างนะครับ เดี๋ยวผมขยับสูตรโปรแกรมก่อนนะครับ นี่นะครับขยับมาไว้ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับใครชอบสูตรเก่าสูตรอื่นนะครับก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ อันนี้ผมจะจับชุดให้แล้วนะครับ เนี่ยผมจะใช้เลข7นะครับ จับกับ71นะครับแล้วก็74แค่นี้พอ เดี๋ยวเอาลงมาข้างล่างดีกว่า นี่นะครับ นี่เอาตัวใหญ่ๆเลย นี่ผมจับแค่นี้นะครับ71กับ74นะครับตรงกับบนล่างถ้าหากจะตามผมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับพิจารณากันเองนะครับดวงใครดวงมันนะครับตัดสินใจกันเองนะครับไม่แน่นะครับ เลข2กลุ่มนี้นะครับซ้ายขวาทั้งสูตรโปรแกรมและสูตรมืออาจจะมาครบ3ตัวก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จับตามที่ผมคิดได้นะครับ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนถูกรางวัล ใครมีเลขเด็ดคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ